มลองดูว่า ให้ถอดหัวเทียนออกมาอ่านครับโดยการ ให้เราทำการอ่านหัวเทียนนะครับ ครับ ท่านผู้ชม วันนี้เราจะมา แก้ปัญหาเวฟ เวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าขาแรงนะครับตอนนี้เป็นเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าตัวแรกๆอาการนะครับจากจากคำบอกเรา ว่า น้ำมันเครื่องแห้ง นะครับ เมื่อเมื่อเราได้ยินอาการที่ เจ้าของรถบอกมาแล้วก็ จะต้องทำการสตาร์ท สตาร์ทดูก็รู้สึกว่ามันก็ยังจะพอมีกำลังอยู่นะเป็นลูกโต เราก็จะถามว่า เราจะถามว่ามันดับคาตีนหรือเปล่านะ แล้วก็ทำการวิเคราะห์ ต่อไปได้นะครับ เสียงว่า เออ กำลังบิด ร้อยสี่นะครับกำลังจะขึ้นร้อยห้านะครับ แล้วมันก็ดับไปนะครับโอ้โหแรงมากร้อยสี่ร้อยห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยเก้าร้อยสิบแบบนี้นะครับไม่ใช่ร้อยห้าสิบอะไรเงี้ย <laughs> เดี๋ยวจะเข้าใจผิด คราวนี้ ผมก็เลยทำการถอดหัวเทียนนะครับให้ท่านผู้ชมลองดูว่า ให้ถอดหัวเทียนออกมาอ่านครับโดยการ ให้เราทำการอ่านหัวเทียนนะครับ ถ้าเกิดเกิดจาก น้ำมันเครื่องแห้ง เครื่อง เครื่องยนต์มีความร้อนแล้วก็ฮีทสูง จะทำให้หัวเทียนแห้งแล้วก็เป็นสีแดงๆนะครับเป็นสีแดงๆเพราะว่า ขาด น้ำมันหล่อลื่นนะครับ ผมก็เลยทำการถอดหัวเทียนออกมาครับ เรามาอ่าน ท่านผู้ชมมาดูครับ อันนี้ไม่แดงครับไม่แดง แสดงว่าเครื่องยังไม่ทันติดนะครับ เครื่องยังไม่ทันได้น็อก ผมก็เลยมาทำการขัดหัวเทียนนะ แล้วก็เดี๋ยวจะเช็คดูระบบวาล์วว่ามียันไหมอะไรไหม เบื้องต้นเดี๋ยวจะลองเช็คหัวเทียนแล้วก็ ทำการไปเช็คไฟอีกทีนึงว่ามันมีไฟมีอะไรไหมครับแต่เบื้องต้นแล้วหัวเทียนจะเป็นดำๆชื้นๆอยู่ แสดงว่ายังไม่ทันแห้ง ครับ หลังจากที่ผมเช็คแล้วก็ใส่หัวเทียนดูนะครับ แล้วผมจะทำการสตาร์ทครับ ได้เอ่อเจ้าของรถได้ทำการใส่น้ำมันเครื่องลงไปแล้ว ว่าใส่ทั้งลิตรหนึ่งเลยครับ ปกติ ปกติเราใส่ประมาณแปดร้อยซีซีก่อนนะครับ อันนี้แก <laughs> อันนี้แกเล่นใส่เลยกลัวกลัวไม่แรงเลยใส่ไปลิตรหนึ่งเดี๋ยวผมจะแนะนำให้ ให้เอาออกอีกนิดนึงนะครับ เพราะว่าใส่มากเกินไปก็ไม่ดี เมื่อเมื่อเกิดความร้อนขยายตัวทำเอ่อภายในเครื่องยนต์ นะครับ น้ำมันน้ำมันเครื่องของเราก็จะขยายตัว ด้วย เพราะจะทำให้เอ่อ ภายในของเครื่องยนต์เนี่ย ไม่ไม่ไม่คล่องตัวเท่าที่ควร เพราะฉะนั้นการเติมน้ำมันเครื่องมากก็ไม่ดี แต่ก็ดีกว่าที่ไม่มีน้ำมันเครื่องครับ ครับ แล้วก็จะมี อาการอีกอาการหนึ่งคือวาล์วยันครับ พอ พอน้ำมันเครื่องขาดนะครับ น้ำมันเครื่องขาดก็จะทำให้เกิด การเสียดสีและความร้อนมากผิดปกติ ก็จะทำให้การสึกหรอ มากขึ้น ทำให้วาล์วยันได้เหมือนกันครับ หลักการเราก็ ถ้าเราไม่มี ไม่มีไอตัวตั้งวาล์วเราก็นี่ไปหาน็อตมานะครับทำเหมือนผมนี่ครับ อันนี้ตัวนี้เป็นน็อตสกรูนะครับ หัวแฉก เจียเจียมันเล็กๆ กว่าเบอร์เก้าหรือเบอร์แปดนะครับ เป็นเบอร์แปดอันนี้ปุ๊บไอ้ตัวนี้ก็เป็นเอาหัวน็อตธรรมดาครับ มาเชื่อมต่อ ง่ายๆ ครับ หลังที่เราจะตั้งวาล์วเสร็จแล้วนะครับ เราก็ จะปิดฝา ครอบตัวนี้เราก็ใช้ทาทีบอลนิดนึงนะครับ ทากาวไปนิดนึง เพราะว่า ถ้าเราไม่มีโอลิงเปลี่ยนครับ อ่า อันนี้ผมไม่ได้ มีโอลิงค้างสต็อกไว้ก็เลย ต้องใช้กาวนิดนึง ถ้าเราไม่ใช้กาว เราใส่ลงไปมันก็จะมีน้ำมันรั่วออกมานะครับ อ่า ถ้าเรา เช็ควาล์วหรือตั้งวาล์วเสร็จเราก็ควรจะทากาว อันนี้นิดนึง ยกเว้นเราจะมีโอลิงใหม่ ท่านผู้ชม นี่เรา ตั้งวาล์วไว้แล้วนะครับ แล้วก็ เช็คหัวเทียนแล้วก็ตั้งวาล์วไม่เพราะมันเจอ มันเจอความร้อนนะมันเครื่องแห้ง ให้ตั้งห่างๆไว้นะครับเสียงดังไม่เป็นไรเพราะมันดังอยู่แล้วถ้าเกิดถ้าเกิดน้ำมันเครื่องแห้ง มันจะทำให้โซ่ราวลิ้นหย่อนนะครับให้เกิดเสียงเครื่องดังเป็นปกติ ยกเว้นว่าเจ้าของจะให้ ทำการเปลี่ยนโซ่ราวลิ้นฟิตเครื่องใหม่นะครับเราถึงจะทำแต่ตอนนี้ก็ตั้งให้มันห่างๆนิดให้มันเสียงดังนิดนึงไม่เป็นไรเดี๋ยวมาลองสตาร์ทดูครับ ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยสำหรับการแก้ปัญหา <laughs> น้ำมันเครื่องแห้ง ทำให้เกิดวาล์วยันวาล์วยันแล้วก็หัวเทียนบอดนะครับเพราะมันร้อนจัด แล้วก็ วิธีการอ่านหัวเทียนนะครับ ถ้าเกิดหัวเทียนยังยังมี ดำๆอยู่ยังมี เอ่อคราบน้ำมัน น้ำมันหล่อลื่นอยู่ก็แสดงว่ายังไม่นอกนะครับ แต่ระบบระบบอะไรต่างๆระบบเอ่อโซ่ราวลิ้นหรือว่า เอ่อ ตัวดันโซ่นี่จะจะจะเสียจะชำรุดเสียหายนะครับจะให้มันเงียบก็ต้องจะต้องถอดไปเปลี่ยนแต่ สำหรับ เคสนี้ก็โอเคใช้ไปก่อน พอให้ พอให้เกิดเสียหายเต็มที่แล้วค่อยทำทีเดียวนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ชมขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โชคดีมีความสุข แล้วก็อย่าลืมสับตะไคร้ กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ